จิงซง
ในที่สุดเจ้าก็กลับมา
เกิดอะไรขึ้น
การส่งเจ้าไปในอดีต เป็นวิชาต้องห้ามของสวรรค์ เพื่อรักษาเขตแดนรอเจ้ากลับมา ข้าสูญเสียพลังที่บำเพ็ญมาทั้งหมด ตอนนี้ข้า ไม่อาจจะ รักษาร่างมนุษย์ได้อีกแล้ว
เป็นไปไม่ได้ เจ้าเป็นหนูทองของพุทธองค์เจ้าเก่งกาจไม่มีทางสูญสลายหรอก
เจ้าเด็กโง่ แม้แต่พุทธองค์ ก็ยังต้องไปนิพพาน แล้วข้าจะหนีความตายได้ยังไงกัน สู้เจิน เจ้าจะลืมข้าไหม
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดแล้วข้าจะช่วยเจ้าได้ยังไงบอกข้าสิ
ทุกอย่างได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว หินหยกยังผุพัง ดูเหมือนปิ่นเงินอันนี้ คงถูกใจเจ้ายิ่งกว่า ปิ่นหยกอันนี้ข้าขอมอบให้เจ้าเป็นของขวัญนะ
เจ้าดีกับข้ามาก ส่วนข้า ก็ใช่ว่าจะดีกว่าพันหมื่นตำลึงทอง
ข้าใช้การบำเพ็ญของข้าทั้งชีวิต แลกกับน้ำตาหยดหนึ่งของเจ้า ข้าพอใจแล้ว เมื่อก่อนนี้ ข้ามักจะทำให้เจ้าร้องไห้บ่อยๆ แต่พอเห็นน้ำตาเจ้าแล้ว ข้ากลับทนไม่ได้ สู้เจิน รับปากข้า ต่อไปเจ้าจะไม่ร้องไห้อีก ต่อไปต้องใช้ชีวิตคนเดียวจะทุกข์ลำบากเพียงใด ก็จะต้องมีความสุขให้ได้
ไม่ จิงซง จิงซง ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ